ลองจินตนาการว่าคุณเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่อยู่ในสมัยการปกครองของท่านอบูบักร เราะฎิยัลลอฮุอันฮุ ในกรุงมะดีนะห์ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ปกครอง รวมทั้งท่านยังเป็นอิหม่ามนำนมาซทั้งห้าเวลา ทุกๆวันหลังการนำนมาซซุบฮี แทนที่ท่านอบูบักรจะกลับบ้าน แต่ท่านกลับเดินไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่กันคนละทิศละทางกับบ้านของท่าน ลึกเข้าไปในทะเลทรายที่แห้งแล้งและกันดาร ท่านอุมัร อิบนุคอตอบ เราะฎิยัลลอฮุอันฮุ สังเกตเห็นว่าท่านอบูบักรไปที่นั่นทุกๆวัน จึงเกิดความสงสัยว่าท่านอบูบักรไปไหน และไปที่นั่นทำไมทุกเช้า จนวันหนึ่ง ท่านอุมัร เราะฎิยัลลอฮุอันฮุ ตัดสินใจสะกดรอยตามเพื่อให้หายข้องใจ เช้าวันนั้นก็เป็นเหมือนเช่นทุกๆเช้า หลังจากที่ท่านอบูบักรละหมาดซุบฮีเสร็จ ก็ออกเดินทางไปยังทะเลทรายเช่นเคย ท่านอุมัรจึงค่อยๆเดินไปห่างๆเพื่อไม่ให้ท่านอบูบักรรู้ตัว ท่านเดินตามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นว่าท่านอบูบักรเดินเข้าไปยังบ้านที่ทรุดโทรมมากหลังหนึ่งกลางทะเลทราย ท่านอุมัรจึงหาที่ซ่อนตัว จะรอจนกว่าท่านอบูบักรจะเสร็จธุระในบ้านหลังนั้น ซึ่งเป็นเวลานานมากจนพระอาทิตย์ขึ้น และอากาศเริ่มร้อนระอุ หลังจากนั้น ท่านอบูบักรก็ออกจากบ้านหลังนั้นแล้วเดินกลับบ้าน ท่านอุมัรยังคงซุ่มรอจนมั่นใจว่าท่านอบูบักรเดินกลับไปยังเมืองมะดีนะห์แล้วเพราะบ้านหลังนี้อยู่ไกลออกมาจากตัวเมืองมะดีนะห์มาก จากนั้นท่านอุมัรจึงเคาะประตูบ้านหลังเก่านั้น หญิงชราตาบอด ร่างกายบอบบางคนหนึ่งเดินมาเปิดประตู และมีเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน ท่านอุมัรจึงกล่าวสลามและถามนางว่า การเป็นอยู่ของท่านเป็นอย่างไร นางตอบว่า นางเป็นหญิงชราตาบอดที่ไม่มีคนดูแล และต้องรับผิดชอบเด็กกำพร้าเหล่านี้ ท่านอุมัรจึงถามต่อว่าแล้วชายที่มาเป็นประจำในทุกๆเช้าคือใครกัน หญิงชราตอบว่า นางไม่รู้หรอกว่าเขาคนนั้นเป็นใคร เพราะเขาไม่เคยบอกชื่อแก่นาง ท่านอุมัรจึงถามต่อว่า แล้วเขามาทำไม นางตอบว่า ในทุกเช้าเขาจะมาทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า สีแป้งเพื่อทำขนมปัง จากนั้นทำขนมปังและอาหารให้แก่พวกเรา เมื่องานบ้านทั้งหมดเสร็จท่านก็จากไป ท่านอุมัรถามต่อว่าเขามาทำแบบนี้ให้ทุกวันเลยเหรอ หญิงชราตอบว่าใช่ เป็นกิจวัตรเช่นนี้ทุกวัน และขอให้อัลลอฮ์ประทานพรแก่เขา ท่านอุมัรถามต่อว่า แล้วนางให้อะไรเป็นค่าตอบแทนแก่เขา นางตอบว่า นางไม่มีอะไรจะตอบแทนให้แก่เขาหรอก เมื่อได้ยินดังนั้น ท่านอุมัรน้ำตาไหล ซึ่งถึงความดีของท่านอบูบักร ซุบฮานัลลอฮ์ มันน่าทึ่งมากที่ผู้ครองเมืองหรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเมือง จะมาทำอะไรเช่นนี้ ท่านอบูบักร เราะฎิยัลลอฮุอันฮุ มีตำแหน่งถึงผู้ปกครองเมือง แต่กลับทำความดีโดยไม่หวังผลอะไรตอบแทนเลย เพราะท่านไม่ได้แม้แต่จะบอกชื่อแก่นาง และท่านไม่จำเป็นที่จะต้องทำมากถึงขนาดนี้ ท่านอบูบักรผู้ทำความดีลุดหน้าทุกคน คงจะยากที่ใครจะมาแข่งความดีกับท่าน ลองคิดดูสิว่ามีความดีอื่นๆอีกมากมายแค่ไหนที่ท่านทำ แต่ไม่มีใครรู้ ด้วยความเป็นคนดีที่ไม่ปล่อยให้ทุกโอกาสที่สามารถทำความดีได้หลุดมือไป บทเรียนสำหรับทุกคนจากเรื่องนี้คือ หากคุณเป็นคนที่ทำความดีอย่างเปิดเผย นั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมว่าคุณควรมีความดีที่คุณกระทำอย่างลับๆ ที่มีแต่อัลเลาะห์เท่านั้นที่รู้สะสมไว้ด้วย